ตรงนี้เขียนว่า ให้อาหารปลา แต่ไม่มีอาหารปลาขายครับตรงนี้ไม่เปิดขายนะครับ จุดตรงนี้น่าจะทำเสร็จได้ไม่นานเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเห็น แต่ก่อนบริเวณนี้จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นลานจอดรถยาวนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นบริเวณวัดร่องขุ่นนะครับ บริเวณภายในวัดก็ทางโน้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู บนศาลา หลังนี้นะครับ ไปดูครับเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำ อากาศเย็นดีครับเย็นมากเลยครับผม นี่ครับ นี่ทำเหมือนเป็น หินงอกหินย้อยเหมือนในถ้ำครับ นี่นะ ที่น้ำไหลลงมาจากข้างบนด้วย ไหลลงมาจากช่วงนั้นนะครับ ทำเหมือนหินงอกหินย้อยเหมือนในถ้ำนะครับ ก็จะไหลลงมาตรงนี้ มีที่นั่ง ให้พร้อมลมก็เย็น บรรยากาศก็ดี ข้างหลังก็เป็น บ่อน้ำเป็นคลองน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ ลงไปให้อาหารปลา มีหลายบ่อครับโน่น ใช่หมดเลยครับมีแต่บ่อปลา นี่ครับดูบรรยากาศครับลมเย็น เย็นมาก เย็นจริงๆครับสบายเลยเหมาะกับการนั่งเล่นในช่วงของ เดือนเมษาเนี่ยครับร้อนๆอย่างเงี้ยนั่งเล่นอย่างเงี้ยครับ โอ้โหครับ สุดยอดเลย สบายตัวเลยครับ นั่งฟังเสียงน้ำ นะฮะ